สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็คิดว่าจะกินเส้นเอ๊ะสิกินเส้นอะไรดีนะว่าซั่น ก็เลยลองลองตำมาม่าเบิ่งครับพี่น้องเคยเคยกินกันบ่ ตำมาม่าแก้มเนี่ยนะครับกับผักนี่แหละก็ก็สิมีบักแตงคือเก่าครับเหมือนเดิม อ่าผักสลัด คิดชื่อบ่ออก <laughs> ผักสลัด อ่าบักแตงผักสลัดแล้วก็สิมี ไอ้ใบบัวบกจักหน่อยเอาเอาครับผมมาม่าก็ตำมาแล้วล่ะครับก็คลุกๆเอา ก็ใส่น้ำปลาร้านำจักหน่อยก็ อ่าขาดบ่ได้คืออิหยัง ผงชูรสตัวเด้ ใส่บักนาวนำ นี่ครับ ตำก็บ่ได้ตำดอกพี่น้องเอ้ยไอ้ ลวกเสร็จแล้วเอามาคนใส่หม้อเลยจั่งซี้นะ บ่ได้ตำแบบนั้นดอก มามามาครับมาบ่บ่บ่หลาย ขอโทษโอ้ขอโทษหลายๆครับโทษหลายๆเป็นไงนะลองเหมือนกันนะลองซิมเหมือนกันนะ ตำมาม่าวะเด้เพิ่นว่า นี่ครับ เอ้ยเป็นไดเอาหมู่เจ้าว่า อ้าวแซ่บตัวล่ะ อืม โอ้ยมาม่าเคยแต่ต้มเนาะ อืม เอาใส่ลูกชิ้นคือเอาครับ อันนี้ประดับซื้อดอกเนี่ย อืมจัดหน้ามาพี่น้อง อืมขอท่าขอท่า โอ้ลองลองมาด้วยครับไก่มี่ ใส่ผักแป้นไหม ผักชีไปเรื่อยไหมครับมันจะหอมเด้ ผมก็ลวกผักขั้นจองให้น้ำ ลวกผักขั้นจองให้น้ำ อืมใส่อีกแบบ ใส่อีกแบบ มามาครับผม อืม โอ้ บ่ได้ตัด เคี่ยงยงเลยพี่น้องเอ้ย มามาฮะ ส่วนน้ำมัน อืม พริกพี่น้องเอ้ย คือเขาตำ ตำเครื่องแล้ว ตำเครื่องทุกอย่างแล้ว เอาใส่ลงเยอะๆ เทใส่หม้อเลย ก็รัดตัดตอนแล้วทางก็เทลงจานก็สโลเลยครับนี่ครับ ตกพริกเอาเยอะตำแหลกหลายเผ็ด <laughs> เอาพ่ออัน โปะโปะนี่นะพ่อได้ข้อเผ็ดออกเล็กน้อยนะว่าซั่น อืมตำลังห้วยเลย พริก นะครับ ผักชีไปเรื่อย ใส่น้ำ ครับคำใหญ่ๆครับเหียดม่านนะ โอ้ขันสองห่อเดี๋ยวบ่เหมือนดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งนั่นเบิ่งท่าทางแล้ว มามาจวด โอ้พิจารณาเลยพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งครับ พิจารณากันเบิ่งผมว่ามันคักอยู่แล้วอนุมัติเลยนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้โทษหลายๆเห็นบ่เห็นบ่ เบิ่งกินพริก ชั่ว มาครับมาปึ๊บ แซ่บ ความสุขเนาะครับเนาะความสุขของผมเนี่ยก็คือว่า ผมกินให้ให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง ก็สิมุ่มม่ามแน่เด้ครับผม กินให้หมู่เจ้า อยากนำกินให้หมู่เจ้าอื่นน้ำลายนำเนี่ย บ้ามันเป็นความสุขเลยครับ การกินนี่กินคือกันอยู่แต่เลียนแบบกันบ่ได้ อืมบอกก่อนนะเถอะ เขือเทศครับแดงๆเนี่ย กินแล้วผิวพรรณดีด้วยครับ อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย มามามา โอ้คำนี้ ข้างขยับกับมาเต้นเลยนะปึ๊ด อืมเกี่ยวมันเข้าตาเนาะ เง่าไร ไม่ได้ตัด เนี่ยพี่น้องเอ้ยซ่อนซ่อนรูปด้วยพริก สดน้ำนะครับผม อืม ตำตำมาม่าเนี่ยผมบ่ใส่เครื่องปรุงมาม่าเด้ ใส่เครื่องปรุงตำบักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้ยเส้นหมดแล้วโอ้โทษโทษหลายๆ อืมพี่น้องเอ้ย กินเฝ้ากินเด้ออยากกินยังหากินเด้อตายไปเราไม่ได้กินเด้ อืม อืม อืมหมดแอดแลด อืมหมดแล้วพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับฝากเป็นกำลังแรงใจกันนะครับเด้ออยู่ร่วมกันโดนๆฮักกันน้อยๆฮักโดนๆให้ทีมจะปากัน ผักอะไรกินผักมันย่อยช่วยย่อยครับ อืม โอ้เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ยเผ็ด โอ้แก่แค้นพี่น้องแค้น เอาครับคือเก่าเหมือนเดิมครับขอบคุณขอบบุญขอบคุณ ขันบ่มีหมู่เจ้าก็บ่มีข่อยขันบ่มีข่อยก็ หมู่เจ้าก็กดผู้อื่นนั่นล่ะถูกแล้ว ก็ก็คือว่าล่ะครับฝากเป็นกำลังแรงใจครับกดไปกด ติดตามไปต่อ กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของไปต่อ โอ้ยฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีครับผมขอบคุณครับ